สวัสดีครับผม พ่อพ่อครับลูกจ้างอิสระอีกคือเก่าแล้วครับ มื้อนี้ก็โคกทรัพย์มงคลนะครับมื้อนี้ อากาศก็ค่อนข้างที่จะมืดครึ้มครับสังเกตเบื้องฟ้า อากาศค่อนข้างที่จะครึ้ม แล้วก็มีหมอกลงครับบรรยากาศก็สวยงามแล้วครับแต่ว่าการเก็บเห็ดสิสวยงามคือบรรยากาศหรือบ่คือนั่นก็จังไปลุ้นนำกันครับ แต่ว่าบรรยากาศนี่สุดยอดแล้วครับ สูดลมเข้าปอดสูดอากาศเข้าปอด มีแห้งครับ ก็สูดเพื่อพี่น้องที่บ่มีอากาศดีๆสูดนะครับผมก็สิ เอาเพื่อดอก <laughs> ไปครับพุ่นละเข้าไปทางไหนคือเก่าพุ่นละครับ ไปลุ้นกัน ว่าบรรยากาศดีแล้วเห็ดสิดีบ่ไปครับ พุ่นละครับ ตามพุ่นละ อืม ดอกเลือกแหกมานของเฮามันเห็ดอีหยังล่ะครับเนี่ย เห็ดตะไคร้ครับดอกแรกแหกหมาน สุกๆมันมาเด้อปูเอ้ยมื้อเนี่ย <laughs> อืมดอกหนึ่งดอกหนึ่งสองดอก เห็ดหน้าขาวครับ อืมเอาเอาบ่ได้ซ้ำ <laughs> ถึกฝนครับเปื่อย ดอกนี้ดูคือบ่ อีกดอกนึง บ่ทันได้ออกนะครับเห็ด ยังถือว่าห่างอยู่ครับ เห็ดเพิงครับ อืม เห็ดกอดอกนึงล่ะครับ ดอกงามๆเลยครับมัน นี่เด้อดอกหนึ่ง <laughs> บ่เห็น โอ้นี่อีกดอกหนึ่งอ๋อ เบิ่งดงเห็ดหน้าขาวดงนี่เบิ่งสิได้จักดอกครับ <laughs> แต่ว่าก็เห็นแล้วล่ะสองดอกครับโอ้เพีย เปิดออกก็เห็นอีกอยู่ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวเอามีดก่อน อืม ถือฝนเน่าหมด นี่ครับดอกหนึ่ง บ่มีแล้วครับ ก็มาฮอดห่มที่เขาเคยปกไว้แหละครับแต่มื้อนี้ก็มาหาเลาะเบิ่งว่าสิคือบ่ อืม นะครับ เห็นละดอกหนึงแล้วครับเนี่ย นี่ครับ ตั้งอยู่ข้างกระตานี่ครับว่าเห็นเด้อนะของหัน <laughs> เออนี่เปลี่ยนคือพี่น้องว่าอีหลีตอนนี้หาเห็ดบ่หมด อืมหลุดมือซ้ำนี่เอามีดใส่ตาไว้ก่อน มักลืมแท้ๆนะเบิ่งต่อไปครับ บางเทื่อมันบ่เห็นเด้อ <laughs> ต้องเบิ่งซอยกัน เห็ดอิหยังวะ เห็ดกอน้อย โอ้ฝาครับดอกนึงเห็นไกลๆเลย เนี่ยดอกนึงเนี่ยครับลังเทียอันนี้พี่น้องว่าแม่นบ่เนี่ยคือแท้ๆเด้อ <laughs> อือนะครับ ที่เป็นใบไม้น่ะลังเทียมันปลูกอยู่ใต้จังซี่ นะบ่เฮาเบิ่งว่าแม่นแม่นแล้วนะผมก็ว่าแม่นแล้วนะครับจังซี่ ลังเทียเบิ่งเบิ่งมุมไกลๆผมเก็บดอกนี้ปั๊บ พี่น้องก็ว่านั่นเด้ดอกนึงอยู่ข้างๆน่ะว่าซั่นที่จริงมันบ่แม่นครับ ผมจะบ่ค่อยเคลียร์นะครับเพราะว่า เมื่อหน้าคาเฮาได้มาอีกมันก็สิ พอได้โอ้โห โอ้ดอกนี้คือใหญ่แท้ ดอกเนี่ยครับใหญ่เลย ดอกนี้สีบ่งามเนาะเออง่ายขึ้นจังซี่คือแน่บ่เนี่ย มาฮอดห่มเห็ดหน้าขาวอีกห่มนึงแล้วครับนี่แหละเห็ดหน้าขาว ดอกใหญ่ดีนะครับเห็ดหน้าขาวห่มเนี่ย สิออกอยู่บ่คือทรง มีจอๆออกมา เดี๋ยวก็ออกที่เขาที่เขาดอกครับมึง อากาศมันบ่เปิดให้ถ้าแดดให้จักสองมื้อนี่โอ้ยคักเลยครับเห็ด เห็ดก็จะออกอยู่นะสังเกตเบิ่งโอ้ยเน่าครับ แดงๆนี่คือบ่นะครับ แม่นบ่น่ะเบิ่ง เนี่ย เป็นใบไม้ครับ เนี่ยครับเห็ดกอแท้ เนี่ยวันน่ะ เนี่ยครับ บางทีมันใกล้เคียงกันเลยครับน่ะนั่นน่ะ คือกันขนาด อืมครับดอกหนึ่งอ่ะ ลีดีดี นะครับดอกหนึ่ง โอ้งามอยู่ครับ อืม ปาดเห็ดกอตัวเนี่ย โอ้ เห็ดกอตัวเนี่ยครับ โอ้บานเทเลอร์เลย ครับดอกใหญ่เลยครับ ดอกนี่ไหม <laughs> ทอฝ่ามือเลยครับบักง่ายเลย โอ้แน่นอนขนาด ทดสอบสายตาครับ เห็นอหยังวะ <laughs> ผมสิทดสอบสายตาว่าผู้ใดสิสายตาดี เฉลยนะครับบัดเนี่ย นี่ครับ เฉลยแล้วเดี๋ยวเฉลยให้เบิ่ง นี่ครับเฉลยแล้ว นี่ ใบไม้ย่างได้ <laughs> ครับ แมงคือใบไม้เนี่ยครับ เห็ดน้ำหมาก อืม โอ้ นี่ก็แม่นตัวนะโอ้ บ่เห็นเนาะ อืมเห็ดปวกครับ เห็ดปวกจังได๋ฮะ มีดอกเดียว หาเบิ่งหมดล่ะ ขาเน่าหมดเฮ้ย ก็มาเบิ่งผลงานของเฮาครับมื้อนี้มาเบิ่งผลประกอบการของเฮาว่าสิหมานบ่หมาน ล่ะครับ ผลประกอบการของเฮามื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่ครับก็ได้เห็ดก่อ ดอกงามๆนะครับดอกพวกดอกจังซี่ก็หลายดอกอยู่ครับนะ เราก็ได้ดอกนี่ตีใหญ่คักครับนะ <laughs> ดอกเดียวแกงอิ่มเลยครับเนี่ย ย่างตำแจ่วก็กินได้เป็นคุ้มหมุนตัวเนี่ย <laughs> ก็ถือว่าหมานอยู่ครับมื้อนี้ก็เนื่องจากมื้อนี้อากาศก็ปิดเด้อครับสังเกต ฟ้าก็หัวก็สิเริ่มเปิดนี่ก็ห้าโมงเช้าแล้วล่ะครับเนี่ยมื้อเช้านี่ก็มาสายแน่ก็มาฮอดพี่ก็หกโมงกว่าพุ่นล่ะครับแต่ว่าหมอกก็ยังลงจัดอยู่ครับ เนื่องจากฝนตกฝนลิ้นแน่ อากาศก็ครึ้มแน่ล่ะครับ เห็ดก็ยังถือว่าบ่ทันได้ออกหลายเด้อครับเห็ดอ่ะแต่ว่าก็มีเห็ดก่อล่ะครับที่ที่ออกแน่แต่เห็ดนั่นซุ้มอื่นก็ยังบ่ทันได้ออกดอกครับ จังใดก็สิมาหาให้พี่น้องเบิ่งอีกคือเก่าล่ะครับได้บ่ได้ก็จังว่ากันอีกทีนึงเนาะครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะครับเบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ แล้วก็คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจครับผม สำหรับท่านที่เบิ่งคลิปแล้วอยากกินเห็ดก็ทักทายเข้ามาได้ครับช่องทางการติดต่อก็อยู่ใต้คลิปล่ะครับบ่ว่าสิเป็นเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ หรือว่า Facebook หรือว่าเพจ Facebook อะครับเฮามีเพจแล้วเด้อครับ สำหรับท่านที่เล่น Facebook ก็ฝากติดตามเพจน้ำนะครับ พิมพ์เข้าไปลูกจ้างอิสระล่ะครับเพจ Facebook ของเฮาอะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดีบุญรักษาพระคุ้มครองครับผม สวัสดีครับ